INVITES, the top exclusive talk show by Susan.
เนี่ยค่ะแล้วตลอดตรงนี้ก็จะเห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านที่อยู่ตรงแถวนี้ อย่างต้นไม้นี่คือก็จะมีตรงนี้คือเป็นต้นจากแล้วก็
อ๋อ นี่คือต้นจาก
ใช่ค่ะต้นไม้อันนั้นเห็นไหมคะที่เป็นรากเยอะๆอันนั้นก็จะเป็นต้นกงกลางอะค่ะ
อ๋อค่ะแล้วต้นนี้ล่ะคะ
ใช่ ต้นนี้ต้นลูกจันทร์ค่ะ
อ๋อ
เป็นไงคะลมเย็นสบายดีไหมคะ
ชิลมากเลยค่ะบรรยากาศตอนนี้ลมเย็น
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คือตรงบริเวณนี้คือตอนเช้าก็จะมีการตักบาตรพระก็จะพายเรือมา
อืม
เนอะอีกบรรยากาศหนึ่งใช่เลย
ค่ะตอนเช้า
อันนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศภายในห้องของเรานะคะเป็นไงคะ
โอ้ สวยชิลมากเลย
feeling จากข้างนอกเมื่อกี้กับตรงข้างใน
โอ้เยี่ยมเลยค่ะ
อันนี้ก็คือเราก็จะใช้ไม้อย่างตรงนี้คือเป็นไม้โกงกาง
โอ้ไม้ตรงกลางนี่คือทนมากเลย
ใช่ค่ะทนค่ะแล้วก็จะใช้ได้ทั้งภายนอกและภายใน แล้วตรงด้านหน้าก็จะเป็นระเบียงอะค่ะ
โอ้ยบรรยากาศสวยงามมากเลยค่ะมองจากภายในห้องนี่มองออกไปแล้วแบบโอ้อยากอยู่หลายๆวันอยู่สักเดือนหนึ่ง
ตรงนี้ก็จะมี
โอ้ยคุณลี่คะขอบคุณมากเมื่อกี้พาดูบรรยากาศรอบๆแล้วก็ได้มานั่งคุยกันตรงนี้ต่อนะคะ
ที่ริมระเบียงห้องนะ
ตอนนี้ ริมระเบียงห้องที่เรามองเห็นตอนแรก
ใช่ ใช่เลยค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้มาซึมบรรยากาศแล้ว
อย่างห้องนี้ก็จะเป็นห้อง deluxe villa ค่ะ
ค่ะ
ก็คือของเราก็จะมีพื้นที่ข้างๆเพิ่มขึ้นแล้วก็ด้านหลังที่เพิ่มขึ้นนะคะ
อ๋อ แล้วทาง asita Eco Resort นี่มีห้องพักทั้งหมดกี่ type อะคะ
เรามี4 type ค่ะก็คือก็จะเป็น
ค่ะ
Superior
ค่ะ
Deluxe แล้วก็ Villa Deluxe แล้วก็เรือนไทยค่ะ
อ๋อที่เรือนไทยก็มีห้องพักด้วยมีกี่ห้อง่อะคะ
ใช มี 3ห้องค่ะทุกห้องการตกแต่งจะคล้ายๆกัน
ค่ะ
คือพื้นที่ใช้สอยเท่ากันคือ 42 ตารางเมตรแต่ว่าที่แตกต่างกันก็คือจะเป็น color scheme ของแต่ละห้อง
Color Scheme ก็คือสีสันของแต่ละห้อง่
ใช่ ใช
ค่ะ
ค่ะก็จะมีสีเทาสีม่วงสีเขียวสีส้มแล้วก็จุดเด่นก็คือทุกห้องจะ
อืม ค่ะ
ใช้ขนห่านค่ะอย่างตัวเตียงนี่นะคะใช่ตัว
อ๋อที่เตียงเหรอคะ
topper ค่ะก็จะเป็นขนห่านก็ลูกค้าก็รับรองได้เลยนอนแล้วติดใจ
ค่ะ โอ
สบายเลย้ล่ะค่ะ
นุ่มเลยค่ะขนห่านเขาบอกว่านอนแล้วหลับสบายฝันหวานเลย
ใช่ ใช่ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เรา concern ให้กับลูกค้าว่าการที่จะเปิดโรงแรมบริการที่ดีคือหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
Wi-Fi รวดเร็ว เนาะ
Wi-Fi แปลว่ามีอินเทอร์เน็ตด้วย
ใช่ ใช่ค่ะก็คือมีทั่วรีสอร์ทเลยค่ะ
ค่ะ อ๋อมี Wi-Fi ทั่วเลย
เออ ใช่ลูกค้าอ่ะถ่ายรูปปั๊บปั๊บ อัพลงเฟซใช่
อัปโหลดได้ตลอดเลย
อัพลงเฟซบุ๊กได้ตลอดแล้วก็การบริการความสะอาดของห้องพักแล้วก็เรื่องการนอนเนาะมาพักผ่อนทั้งทีเนาะก็อยากนอนนอนเต็มอิ่ม
ค่ะ ค่ะ ต้องสะอาดและพักผ่อนนอนไปให้สบายเตียง่นุ่มๆให้นอน
ใช ใช่นั่นเลยแหละ
แล้วเตียงเนี่ยค่ะมีแบบว่ามีแต่เตียงใหญ่ไหมคะเตียงเดี่ยวหรือว่ามีเตียง twin มีคู่ไหม
เป็นของเรา เราก็จะ มีค่ะมีเตียง single bed twin ก็คือลูกค้าก็คือเลือกได้เลย
ค่ะ ค่ะ
ตรงฝั่งตรงนู้นก็จะเป็นห้องที่แบบเป็น connecting ก็คือลูกค้าที่มาเป็นครอบครัวค่ะ
อ๋อ ค่ะ
บางเจ้าก็จะเลือกตรงฝั่งนี้เพราะว่ามันมีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะก็จะจัดปาร์ตี้เล็กๆได้เลย
ค่ะ อืมแต่
เออ
ฝั่งนู้นก็จะเป็นห้อง connecting ก็คือเชื่อมต่อกัน
ใช่ใช่ค่ะมาเป็นกรุ๊ปใหญ่หน่อยเนาะเออเปิดห้องเชื่อมกันโอเคก็คือเป็นส่วนตัวดี
ใครเป็นเพื่อน อ่า โอ้ยดีจังเลยค่ะ
เออข้างหน้าก็ออกมาเนี่ยนั่งริมระเบียงได้
ว่ายน้ำกันในคล่องเออ
ใช ใช่เลยค่ะ
พูดถึงแล้วเหมือนสมัยตอนเด็กๆนะคะบางคนที่มีบ้านที่อยู่ริมคลองอะไรเงี้ยได้มาเที่ยวที่นี่ก็จะรู้สึกแบบอ๋อ
อืม อืม ใช่แต่ว่า
ได้กลับไปเป็นเด็กๆใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ใช่แต่ว่าคนกรุงเทพอะที่ไม่เคยอะก็เนาะ
ใช่อย่างสุซานอะเป็นคนกรุงเทพได้มาอย่างนี้ก็เลยรู้สึกว่าอุ้ยแปลกใหม่สวยงามมากเลยใช่
เออ ริมคลอง ใช่
เพราะว่าบางทีไปเที่ยวก็ไปจะไปทะเลใช่ไหมคะก็จะมีแบบว่ามีสระว่ายน้ำอะไรเงี้ยแล้วไม่งั้นก็ลงทะเลเลยอันนี้คือโอ้ยมีริมคลองอยู่ที่แบบว่า
อืม ใช่
วิลล่าอย่างนี้สวยงามมากเลย
อย่าลืมนะพรุ่งนี้นะคะแนะนำว่าเปลี่ยนกางเกงเลก่อนเลยนะตื่นมากระโดดลงน้ำเลยนะคะ
โอเค <laughs> อ๋อให้เปลี่ยนกางเกงเลย
ใช่ของใช่ของในห้องพักเรามีกางเกงเลยให้ลูกค้า
โดดลงน้ำเหรอคะ ขาสั้นลงน้ำไม่ได้เหรอ
เอากางเกงเลดีกว่าเนอะเดี๋ยวเผื่อจะได้ไม่เลอะ
โอ้ได้ feel กว่าอ๋อ
เออใช่
แล้วอย่างนี้ก็คือข้างล่างมีโคลนไหมคะที่น้ำอะไรเงี้ย
มีค่ะใช่แต่คือก็อย่างที่บอกคือระดับน้ำเราก็จะประมาณ2
อืม ค่ะ
เมตร
ค่ะ
เอ๊ะส่วนมาก
ได้ยินเสียงนกละ
เนี่ยเสียงนกอะคือแบบ เดี๋ยวนกเขาก็จะบินโฉบโฉบตามน้ำเนี่ยแหละค่ะ
เมื่อกี้เห็นนกมาแบบว่าเหมือนจะลงน้ำแต่ไม่ใช่บินโฉบเหมือนแตะน้ำ
เออ จิกปลาค่ะจะจิกปลาจะจิกปลากินปลาตัวเล็กๆอะค่ะ
อ๋อ ใช่เมื่อกี้มีปลาโดดอยู่ด้วยแล้วจะมีเสียงปลาโดดนะคะ
ใช่ใช่นั่นแหละ อืม
อย่างนี้มาตกปลาตรงนี้ได้ไหมคะทางรีสอร์ทให้หรือเปล่า
อ๋อ <laughs> ตกได้
เผื่อมีปลาทูอยู่แถวนี้อะไรอย่างนี้
<laughs> อ๋อปลาทูคงไม่มีแล้วค่ะปลาทูจะอยู่ที่ต้นน้ำอืมอันนี้ก็จะเป็นพวกปลาแม่น้ำทั่วไป
อ่ะ อ๋อ
ปลาช่อนปลากดปลากระบอกเงี้ยค่ะอืมแต่ก็มีกุ้งด้วย
ค่ะ กุ้ง
ใช่กุ้งแม่น้ำอะค่ะ
อ๋อกุ้งแม่น้ำ
ใช่
ที่เราแบบว่าเป็นกุ้งย่าง
ใช่ใช่ใช่อันนี้คือตรงข้างหน้า
โตๆไหมคะแถวนี้
พวกชาวบ้านอะเขาจับกันเขาจะคัดไซส์กุ้งนิดนึงถ้าเกิดตัวเล็กมากก็จะปล่อย
อ๋อดีจังเลยก็คือกลับสู่ธรรมชาติก่อน
ใช j ใช่ค่ะแล้วก็อาหารทะเลก็คือเราก็จะมีสั่งพวกชาวบ้านนะคะตรงข้างหน้า
ค่ะ
เออเขาก็จะมีงมกันอยู่แล้วล่ะค่ะตอนกลางคืนอย่างเงี้ยเขาก็จะมางมกุ้งกันที่บอกก็คือก็จะมีปลาทู
ค่ะ
ซึ่งปลาทูแม่กลองก็คือเป็น นั่งงอคอหักพี่ก็ต้องหักคอเพราะว่าต้องยัดใส่เข่งไงคะไม่แน่ใจคุณซูเคยเห็นหรือเปล่าปลาทูแม่กลองจะอยู่ในเข่งกลมๆใช
อ๋อ เคยค่ะ เขาก็จะเป็นปลาทูนึ่งแล้วมี่เข่งหลายๆไซส์เลย
ใช่แล้วเขาก็ต้องหักคอปลาทูเพื่อมันจะได้ยัดเข้าสู่ในเข่งได้เนี่ยแหละค่ะคือเป็นที่เขาเรียกว่าปลาทูแม่กลองนั่งงอคอหัก
อ๋อ แล้วทาง asita eco resort นี้ล่ะคะปลาทูตัวใหญ่หรือตัวเล็กนะ
อืม อ๋อก็จะมีแล้วแต่หน้ามันนะคะก็คือ
อืม
ตัวใหญ่ตัวเล็กแต่รับรองว่าเนื้ออร่อยเหมือนกัน
โอ้ยพูดถึงอาหารแล้วพูดถึงปลาทูนะคะ
อืม แล้วก็จะมีหอยแมงภู่
โอ้ก็ รู้สึกหิวแล้วเหมือนกัน ถ้าอย่างนี้คือใกล้เวลาอาหารเย็นแล้ว
<laughs> ใช่ค่ะ
อาหารพร้อมยังคะคุณ
อ้าวพร้อมแล้วค่ะ
จริงเหรอแล้วมีปลาทูหรือเปล่า
<laughs> เอามีแน่นอนค่ะใช่แต่ไงขออุบไปนิดนึงเนาะ
ล่ะคะ